สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการสวทชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอาคารบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธร สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย จังหวัดปทุมธานี ทรงเปิดการประชุมวิชาการ สวทช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ภายใต้แนวคิดขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วย เอ ไอ เพื่อประเทศไทยที่ยั่งยืน เพื่อเผยแพร่ความรู้และผลงานวิจัย สร้างความตระหนัก แรงบันดาลใจ และความร่วมมือในการพัฒนาและประยุกต์ใช้ เอ ไอ ความก้าวหน้าและผลกระทบของเทคโนโลยี เอ ไอ ต่อการพัฒนาประเทศในหลากหลายมิติ จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ โครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และนิทรรศการความก้าวหน้างานวิจัยพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของ สวทช นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติอาทิ โครงการ National เอ ไอ Strategy หรือแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์แห่งชาติ เพื่อการพัฒนาประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ส่งเสริมการพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ยกระดับเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของประชาชน เช่นการส่งเสริมทักษะ coding เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขัง และนักเรียนพิการตามพระราชดำริ ส่งเสริมการเรียน coding นักเรียนพิการใน สิบ โรงเรียนนำร่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ขยายขอบเขตสู่เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ผ่าน KidRight เอ ไอ Platform และบอร์ด KidRight Micro เอ ไอ ซึ่งนักเรียนโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ที่เข้าร่วมโครงการ ส่งผลงานแข่งขันทั้งในและต่างประเทศ ได้รับรางวัลจากผลงาน เครื่องฝึกสะกดนิ้วมือสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินด้วย เอ ไอ โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาผู้ต้องขัง เกษตรอัจฉริยะ โอกาสในการสร้างอาชีพใหม่ จัดทำที่เรือนจำชั่วคราวหนองกระทิง จังหวัดลำปาง และเรือนจำชั่วคราวบ้านห้วยเตย จังหวัดหนองบัวลำพู สอนให้ผู้ต้องขังประกอบและติดตั้งอุปกรณ์ Handy Sense ช่วยคำนวณปริมาณการใช้น้ำในแปลงเกษตร เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามมิติแบบเคลื่อนย้ายได้ ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์นี้ ให้แก่ศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศูนย์ตะวันฉาย มหาวิทยาลัยขอนแก่น และศูนย์พัฒนาลักษณ์ มหาวิทยาลัยนเรศวรเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และผู้ที่มีความผิดปกติบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะตามพระราชดำริ โครงการเรียนรู้สเต็มศึกษาสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย ผ่านกระบวนการเรียนรู้ด้วยโครงงาน ด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ซึ่งโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมจังหวัดน่าน ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูพันธุ์หวายในจังหวัดน่าน เป็นพืชสำคัญต่อระบบนิเวศและเศรษฐกิจ กิจกรรมสาธิตหุ่นยนต์ NASDA Micromouse ทีม บี อาร์ อาร์ Robot จากโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์จังหวัดฉะเชิงเทราแชมป์การแข่งขันหุ่นยนต์นำทางในเขาวงกต NASDA Micromouse Contest ครั้งที่หนึ่ง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจด้าน เอ ไอ การพัฒนาเทคโนโลยีไฮโดรเจนแบบองค์รวม เช่น ไฮโดรเจนชีวภาพที่ผลิตจากก๊าซชีวภาพและของเสียทางการเกษตร รวมทั้งศึกษาการผลิตไฮโดรเจนสีเขียว จากกระบวนการแยกน้ำด้วยไฟฟ้า โดยใช้พลังงานหมุนเวียนนำไปสู่พลังงานสะอาด ข้าวสายพันธุ์ใหม่กับการยกระดับประสิทธิภาพการผลิตข้าวพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ส่งเสริมการใช้ข้าวสายพันธุ์ใหม่ หก สายพันธุ์ ควบคู่กับการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการผลิตเพื่อเพิ่มผลผลิตและผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีไว้ใช้เองได้ มีเกษตรกรเป้าหมาย ห้าร้อยสิบ รายจาก สิบเอ็ด กลุ่ม ในพื้นที่อำเภอท่าตูม และอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ และอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม การยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยด้วยการแพทย์จีโนมิก เป็นแนวทางการรักษาสมัยใหม่ ที่ใช้ข้อมูลพันธุกรรมของแต่ละบุคคล ในการวินิจฉัยและรักษาโรคอย่างแม่นยำ เน้น ห้า กลุ่มโรคหลัก ได้แก่ โรคหายาก โรคมะเร็ง โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โรคติดเชื้อ และเภสัชพันธุศาสตร์ สวทช ช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลขนาดใหญ่ เชื่อมโยงข้อมูลจีโนมให้แพทย์นำไปใช้จริง เทคโนโลยีนี้ช่วยลดผลข้างเคียงจากการรักษา ป้องกันโรคล่วงหน้า และลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพในระยะยาว ทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กันเทอร์ ไอ เอ็ม ยู และ เจนีน แอปพลิเคชัน อุปกรณ์และแอปพลิเคชันแจ้งเตือนท่าทางและการพลัดตกหกล้ม เป็นอุปกรณ์อัจฉริยะขนาดเล็ก ทำงานคู่กัน แสดงผลท่าทางการเคลื่อนไหวของผู้ใช้งานแบบทันท่วงที แจ้งเตือนเมื่อตรวจพบว่าผู้ใช้อยู่ในท่าที่มีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ช่วยให้ผู้ใช้ปรับท่าทางให้ถูกต้องปลอดภัย และนวัตกรรมระบบบำบัดน้ำเสียสำหรับโรงเลี้ยงของกองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า แก้ไขปัญหาการจัดการน้ำเสียที่ยังไม่สมบูรณ์ของโรงเลี้ยง ระบบประกอบด้วยการรวบรวมน้ำเสีย คัดแยกเศษอาหาร ดักไขมัน ที่ใช้ตัวกลางชีวภาพ เคลือบนาโนวัสดุ เพิ่มประสิทธิภาพการย่อยสลายสารอินทรีย์ และนวัตกรรมเคลือบหัวเติมอากาศ เพื่อลดการอุดตันและยืดอายุการใช้งาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวนิพาพรฤกษ์งามผู้อำนวยการโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์นำครูผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์คณะกรรมการสมาคมศิษย์เซนต์ฟรังซิสซาเวียร์ในพระบรมราชินูปถัมภ์คณะกรรมการมูลนิธิเซนต์ฟรังสามห้าและคณะกรรมการสมาคมผู้ปกครองและครูเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานหนึ่งศตวรรษจรัสพระพรเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์และเงินรายได้จากการจัดงานเดินเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนของโรงเรียนจิตรลดาและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปศาลาภกาภิรมย์โรงเรียนจิตรลดาในการพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนชั้นอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาของโรงเรียนจิตรลดาและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนใหม่ทุกระดับชั้นและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมผู้ปกครองและครูใหม่เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว จากนั้นพระราชทานเข็มโรงเรียนจิตรลดาแก่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ ยี่สิบห้า ปี พระราชทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระราชทานรางวัลแก่นักเรียนอนุบาลที่มีพัฒนาการดีและมารยาทดี นักเรียนระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพที่มีผลการเรียนดีตลอดปีการศึกษา พระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันด้านวิชาการ กิจกรรม กีฬา และทุนการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิ นักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันในระดับชาติ นักเรียนที่ได้รับรางวัลจากการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ในระดับนานาชาติ นักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนและนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสสำเร็จการศึกษา พร้อมกันนี้พระราชทานพระราโชวาทเพื่อเป็นสิริมงคลแก่คณะครูนักเรียนและนักศึกษา โรงเรียนจิตรลดาก่อตั้งขึ้นตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ด้วยพระราชประสงค์ให้เจ้านายชั้นสูงได้ทรงพระอักษรร่วมกับพระสหายซึ่งเป็นสามัญชน ทรงเปิดโอกาสให้รับนักเรียนคละกันไปไม่ว่าจะเป็นด้านวงตระกูลพื้นฐานความรู้หรือสติปัญญาโดยไม่ได้ทรงเน้นด้านวิชาการเพียงอย่างเดียวแต่เน้นคุณธรรมและความประพฤติที่ดีถือเป็นส่วนสำคัญในการอบรมนักเรียนโรงเรียนจิตรลดา นอกจากนั้นทรงแนะนำให้ทางโรงเรียนมีการติดต่อกับผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเพื่อให้ทราบความเป็นไปและปัญหาซึ่งเกี่ยวข้องกับนักเรียนในปกครองถือเป็นหลักสำคัญ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานบริหารโรงเรียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงขยายการจัดการศึกษาประเภทอาชีวศึกษาโดยแยกไปจัดตั้งโรงเรียนจิตรลดาสายวิชาชีพณสนามเสือป่าพระราชวังดุสิตเพื่อส่งเสริมพัฒนาการศึกษาวิชาชีพสร้างเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญหิรัญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชาคณะที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปวัดเทวราชกุญชรวรวิหารเขตดุสิตในการเชิญหิรัญบัตรพัดยศผ้าไตรและเครื่องยศสมณศักดิ์ไปถวายแด่พระธรรมวชิราภรณ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาขึ้นเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง มีราชทินานามตามที่จารึกในหิรัญญบัตรว่าพระพรหมวชิราธรคุณากรธรรมปฏิภาณสุวิธานสังฆกิจโกศลโสพลศรีราจานิวิทย์ตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีสถิตณวัดเทวราชกุญชรวรวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้แปดรูป และเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระอัฐกิจโสพลซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์ขึ้นเป็นพระราชาคณะเป็นพระราชวชิรกิจวิมลโสพลศาสนพานธุราธรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดสามพระยาพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป องคมนตรีตรวจเยี่ยม